เน่าแล้วพี่น้อง ตัวนี้ บ่แม่นดอก มันเฒ่า มันบานหลาย แต่ว่าถ้าแกงเลยมื้อแลงก็แกงได้ แต่ว่าบ่เอาดอกจ้ะ มันมีหลายอยู่ เลือกเอา ต่อนำกันเลยพี่น้อง หาเอาแต่ดอกอ่อนๆ เอา มันเป็นทรงมืดๆ ได้มื้อนี้จ้ะ คือฝนสิตกเด้อพี่น้อง ฝนมันสิตกฟ้ามืดมาเจ้าเว้ย เจ้าถิ่นทาก ทากมันก็สิกินเล็กน้อย แต่ว่าเฮาก็ จ้ะพี่น้อง ได้อยู่ พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ขาใหญ่ๆ อวบๆ เลยจ้ะ เบิ่งพี่น้อง จะว่าหยังใบไม้ เห็นบ่จ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นใบไม้เด้อจ้ะ ใบไม้ปกขาบักใหญ่อวบๆ เลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ เห็ดป่านี่มันสิอวบเลยพี่น้อง ขาเพิ่นอวบอวบแม่น นี่ดอก เห็นบ่จ๊ะ ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ เนาะ เอากล้องข่อยก็สิบ่ชัดเด้อพี่น้อง นี่บ่ ลุ้นกันต่อพี่น้อง โอ้ย ผิดเลยจ้ะ ไปอีกแล้วดอกนี่ พี่น้อง ใบไม้มันซุนขึ้น มันขาพี่น้องเอ้ย มันจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่อีแม่